สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานทรงหรูดูดีมีเสน่ห์กับตัวนี้นะครับ Toyota Camry สองจุดสี่ คิว ปี สองพันห้า นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ Toyota Camry สองจุดสี่ คิว ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ เดิมๆครับ จัดทรงใส่ล้อมาให้เรียบร้อยครับ สีดำเงางาม ขัดเคลือบไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบสนใจไปดูรถทดลองขับได้ครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ ถ้าท่านชอบและกำลังเล็งหา Toyota Camry รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆครับ เช็คทุกระบบใช้งานไปแล้ว สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง ตกแต่งลายไม้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้าครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับเจรจาต่อรองพูดคุยราคากันนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ สำหรับพี่คนขายคนนี้ก็เช็ครถดีแล้วคัดรถอย่างมีคุณภาพส่งต่อให้กับสมาชิก ลองเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านได้ครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถจะไม่ถึงบ้านนะครับ รับประกันให้เลยครับ เดิมบางสวยสมบูรณ์นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ภายในสวยๆนะครับ เบาะหนังงามๆครับ มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้ รถสวยทรงหรูครับ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสมาชิกครับ ผมชี้เป้านำเสนอกล้าการันตีการจัดส่งนะครับ ท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ จะพาเพื่อนพาช่างช่วยตรวจสอบก็จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ ปี สองพันห้า นะครับ เช็คชมตรวจสอบดูได้นะครับ ไปดูรถไม่ได้ก็รอเช็ครถที่หน้าบ้านนะครับ ชอบเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ สำหรับ Camry ปี สองพันห้า นะครับ มีไฟท้ายก็จะเป็นแบบทับทิมนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ เป็น สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปสุดนะครับ เดิมๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเช็คให้แล้วครับ ที่เหลือท่านชอบแค่ไปทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยรวมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ใน Camry ครับครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะ สามารถที่จะแบ่งปันประสบการณ์การซ่อมบำรุงการใช้งานให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์กว้างขวางนั่งสบายดูดีพรีเมียมนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหานะครับ สองจุดสี่ ก็ถือเป็นตัวท็อปนะครับ กับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก พวงมาลัย multifunction ม่านหลังไฟฟ้า แอร์หลัง แอร์ดิจิตอลนะครับ เย็นหน้าหลังกลางได้หมดครับ เลือกเลยครับ สนใจตัวนี้เป็นเมือนเรือนไม้สามสีนะครับ ก็จะมีเขียวส้มฟ้านะครับ เลือกได้ตามสบายตาครับ เช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับประมาณนี้นะครับ สำหรับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้ความกรุณาเข้ามาติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าช่องนี้ จะถูกใจสมาชิกนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ จะพยายามหารถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ ก็เลือกชมเลือกซื้อ จัดที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวจะได้สบายใจใช้งานกันยาวๆครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคนที่ชอบรุ่นไหนก็ตามนะครับ ตามแฟนเพจ Facebook นะครับ มีคนใช้งานแบ่งปันประสบการณ์แน่นอนนะครับ คันนี้เรียกว่าเนียนสวยเดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านท้ายครับ สวยแบบนี้ถ้าชอบนะครับ ตัดสินใจไปดูรถดูได้เลยครับ นี่นะครับ เป็น สองจุดสี่ นะครับ สีดำเงางามมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างยางใช้งานได้อีกยาวครับ นี่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้นะครับสำหรับคนที่หานะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เทียบเคียงราคาตรวจสอบดูได้นะครับ ว่าสภาพกับงบประมาณแบบนี้ไหวและใช่หรือไม่ ลองเช็คลองชมครับ รถถูกมีเยอะครับ ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ เน้นแต่รถสภาพสวยๆราคากำลังดีครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อม ความเข้าใจ ขอบคุณครับ